ท่านประธานปูตินได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าถ้าหากมีประเทศไหนประเทศหนึ่งเข้ามาจุนจ้านแล้วก็ทั่วโลกอาจจะต้องเจอกับผลลัพธ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้ ผลลัพธ์นั้นมันคืออะไรกันล่ะ ท่านประธานปูตินได้มีแฝงความลับอะไรไว้อยู่เหรอ หนึ่งในข่าวที่เป็นประเด็นร้อนจนแซงน้องโควิดให้ได้หน้างืดไปในตอนนี้นะครับก็คือข่าวที่พ่อใหญ่ปูตินเนี่ยแกได้สั่งการบุกยูเครนที่ว่ากันว่ามันอาจจะเป็นต้นกำเนิดของสงครามโลกครั้งที่สามก็ได้นะครับว่าแต่กลับทำไมที่แค่รัสเซียไปบุกตบชาติที่มีขนาดใหญ่กว่าแค่ประเทศไทยแค่นิดเดียวอย่างยูเครนเนี่ยมันถึงจะก่อให้เกิดสงครามโลกได้ล่ะครับ แล้วอะไรกันล่ะคือสาเหตุที่ทำให้รัสเซียเนี่ยอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาบุกยูเครนซะงั้นรัสเซียเขาอยากได้อะไรหรือกำลังกลัวอะไรอยู่และถ้าหากยูเครนเป็นของรัสเซียแล้วอะไรมันจะเกิดกับโลกในเวลาต่อมานะครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยก็จะมาไขเรื่องราวทั้งหมดให้กระจ่างให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจกันง่ายๆเองนะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยได้ทำมาเพื่อการบันเทิงตอนนั้นเน้นฟังกันฮาๆที่ถ้าใครอยากจะไปรู้ข้อมูลทางวิชาการเพิ่มเติมแล้วก็ต้องแนะนำให้ไปหากันนะครับผมเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันกับปมในใจของตัวเอกในเรื่องนี้กันเลยดีกว่าท่านประธานวลาดิเมียร์ปูตินคู่ปรับของท่านชัชชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีไม่ใช่ละท่านประธานปูตินนะครับผู้ที่เคยเป็นหนึ่งในสายลับเก่าของ เค จี บี หรือว่าองค์กรสืบสวนราชการลับของโซเวียตฮะ ที่ตอนนั้นเนี่ยท่านได้รู้ร่วมเห็นเป็นพยานของการล่มสลายกับโซเวียตที่เคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าการล่มสลายของโซเวียตครั้งนั้นนะครับมันได้เกิดขึ้นเพราะความหยองแหยงของประธานาธิบดีคนสุดท้ายแห่งโซเวียตมิคาเอลโกบาชอฟครับคือปูตินเนี่ยแกรู้สึกว่าโกบาชอฟนะครับมีความอ่อนแอทางทหารมากจนทำให้โซเวียตเนี่ยต้องแตกแล้วก็กระจายเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยกันไปครับซึ่งไอ้แต่ละประเทศพวกนี้เนี่ยก็ไปตั้งตัวเป็นเอกราชเป็นรัฐอะไรของตนบ้างแล้วก็รวมถึงยูเครนด้วยนี่แหละครับถ้าว่าชาติยูเครนนั้นเนี่ยจะต่างกว่าชนชาติอื่นที่ได้แตกแยกไปหน่อยก็คือพวกเขานะครับมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งทางประวัติศาสตร์กับรัสเซียแบบค่อนข้างจะแยกไม่ค่อยออกนะฮะที่ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับก็ให้ลองนึกภาพไทยกับลาวดูนะครับที่เรามักจะบอกว่าไทยกับลาวนะเป็นพี่น้องกันนะแต่ที่แอดสงสัยมาตลอดก็คือไอ้ที่ว่าเป็นพี่น้องเนี่ยประเทศไหนเป็นพี่ประเทศไหนเป็นน้องเลยแล้วไอ้ประเทศที่เป็นน้องเนี่ยเขาจะยอมรับให้อีกประเทศหนึ่งเป็นพี่ได้ไหมก็แค่ให้คิดกันเล่นๆนะครับนั่นแหละครับชาวรัสเซียบางส่วนแล้วก็ท่านประธานปูตินนะครับท่านก็มีอารมณ์คิดแบบนั้นกับยูเครนเลยคิดว่ายูเครนเนี่ยเป็นน้องของรัสเซียครับจากบทความอันหนึ่งที่ท่านปูตินได้เคยแถลงว่าข้าพเจ้าได้บอกว่ารัสเซียและยูเครนคือกลุ่มเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคำพูดเหล่านี้ไม่ได้มาจากผลระยะสั้นหรือบริบททางการเมืองในปัจจุบันแต่ข้าพเจ้าเคยกล่าวในหลายๆโอกาส ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแรงกล้านั่นนะครับก็เลยแสดงให้เห็นว่าปูตินเนี่ยได้เห็นว่ายูเครนเป็นน้องแล้วก็มันจะไม่ยอมปล่อยให้ยูเครนเนี่ยออกไปจากอ้อมอกตัวเองอย่างเด็ดขาดครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็คงจะงงใช่ไหมครับว่าไอ้ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมันไปเป็นพี่น้องกันตั้งแต่เมื่อไหร่ คือถ้าจะให้เล่าเรื่องนี้นะครับก็ต้องลากยาวชัวร์แต่เอาเป็นว่าเล่ากันแล้วกัน ว่ากันว่านานนมมาแล้วนะครับไอ้รัสเซียกับยูเครนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นชนชาติกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งฮะที่ก็ได้อาศัยอยู่ดีๆกันทางยุโรปตะวันออกเนี่ยแหละในโซนที่เขาเรียกว่าเคียเวนรุสหรือคูสเกรุสในภาษารัสเซียนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีๆเนี่ยมันก็จะมีคำบอกใบ้ไกลๆอยู่ในชื่อนี้แล้วนะว่ามันเกี่ยวกับทั้งสองชนชาติยังไงคือคำว่ารุสในชื่อนี้นะครับมันก็มาจากคำว่ารัสเซียนั่นเองส่วนคำว่าเคียวันนะครับมันก็คือชื่อเมืองหลวงในยูเครนปัจจุบันกรุงเคียฟฮะพอจะเห็นภาพแล้วนะเอาเป็นว่าทั้งสองคู่นี้นะครับเขาก็อยู่กันอย่างสงบสุขมาจนกระทั่งมีชาวมองโกจากตะวันออกฮะอยู่ๆมันก็บุกมาตีชนชาตินี่แหละทั้งเคียฟทั้งรุสเลยจนกระทั่งต้องแตกระแหงกันโดนแยกพี่แยกน้องนะครับซึ่งไอ้รัสเซียนี่เนี่ยมันก็หนีเล่ร่อนไปยังข้างบนทางกรุงมอสโกของประเทศรัสเซียในปัจจุบันนะครับแล้วก็ค่อยๆไปแต่งตั้งเป็นดินแดนอาณาจักรขึ้นใหม่จนกระทั่งกลายมาเป็นจักรวรรดิรัสเซียในที่สุดที่ก็ได้ใช้นกเหยี่ยวเป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดินะครับซึ่งเอาจริงๆมันจะมีเรื่องเล่าของสามเพื่อนเกลออีกที่อธิบายว่าทำไมต้องเป็นนกเหยี่ยวด้วยนะแต่รู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องนี้อาจจะเคยเขียนอธิบายไว้ในหนังสือที่ชื่อเฟี้ยวเงาะไดอารี่ของแอดละใครสนใจก็ไปหาอ่านกันได้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ซื้อหนังสือไว้ด้านล่างเอาเป็นว่าหลังจากที่รัสเซียได้ขยายอำนาจจนกลายเป็นชาติโหดสลัดรัสเซียแล้วนะครับเขาก็ไปนึกถึงน้องๆตัวเองขึ้นมาฮะอย่างเช่นยูเครนที่เคยถูกแยกจากกันไปนานก็เลยไปยึดดินแดนพวกยูเครนพวกนี้กลับมาลามปามไปยังดินแดนชาวสลาฟต่างๆที่เขาอ้างว่าเป็นพี่น้องอะไรกันหมดนะครับจนกระทั่งในช่วงนั้นเนี่ยจักรวรรดิรัสเซียมันได้ใหญ่มากครับแล้วก็กลายมาเป็นสังคมนิยมโซเวียตในที่สุดที่ตอนนั้นจะเริ่มก่อตั้งขึ้นด้วยพี่ใหญ่อย่างรัสเซียแล้วก็มีชาติยูเครนเบลารุสรวมอยู่ด้วยเหมือนเป็นผู้บุกเบิกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่แหละครับที่ตอนนั้นเองโซเวียตเริ่มจะไม่ถูกใจกับขั้วอำนาจตะวันตกอย่างเช่นพวกสหรัฐอเมริกาอังกฤษและจนกระทั่งหึ่มๆกันก่อให้เรารู้จักกันในช่วงของสงครามเย็นนี่เองที่แต่ละประเทศนะครับเขาก็จะค่อยๆขยายอุดมการณ์แล้วก็อำนาจของตัวเองไปยังประเทศต่างๆประมาณว่าฝั่งตะวันตกที่เป็นประชาธิปไตยนะครับก็จะแบบมาอยู่กับฉันสิเราจะมีโลกเสรีส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับก็แบบไม่ต้องมาเป็นคอมมิวนิสต์มาอยู่กับเราทุกคนจะอยู่ในรูปแบบยูโทเปียมีลักษณะเท่าเทียมกันหมด ที่พอเริ่มกัดกันประมาณนี้นะครับทุกคนก็เริ่มแล้วแบบเดี๋ยวมันจะมีสงครามอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าก็เลยต้องรวบรวมพันธมิตรขึ้นมานะครับซึ่งในฝ่ายตะวันตกเนี่ยเขาจะรวบรวมพันธมิตรทางการทหารขึ้นมาที่มีชื่อเรียกสั้นๆว่านาโต้นะครับประกอบไปด้วยชาติอย่างอังกฤษเดนมาร์กฝรั่งเศสอิตาลีไอร์แลนด์เบลเยียมอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละที่มันอยู่ทางแถบยุโรปตะวันตกส่วนใหญ่ รวมสหรัฐกับแคนาดาไปด้วยนะครับที่พวกนี้เนี่ยเขาจะช่วยปกป้องกับคนที่อยู่ในพันธมิตรนั่นแหละแต่ทางด้านรัสเซียเองนะครับเขาก็ไม่น้อยหน้าครับเขาก็ก่อตั้งสหภาพโซเวียตขึ้นมา แล้วก็รวบรวมประเทศเล็กประเทศน้อยอย่างลัตเวียจอร์เจียเอสโตเนียโรมาเนียโปแลนด์เช็กอะไรอื่นๆเข้าไปด้วยอีกเนี่ยแหละสู้กันทางอุดมการณ์ครับทำให้โลกเราในตอนนั้นเนี่ยได้แบ่งเป็นสองขั้วอำนาจอย่างชัดเจนเลยหรือบางประเทศที่ไม่ชัดเจนนะครับก็จะถูกไอ้สองขั้วอำนาจนี้เนี่ยฉีกแย่งกันอย่างชัดเจนเลยครับเช่นแบบเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ที่โดนฉีกกันหรือว่าเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ในตอนนู้นน่ะ ทว่าต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับมันก็ได้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นครับก็คืออยู่ๆสหภาพโซเวียตเนี่ยก็สะดุดขาตัวเองดังปากหกล้มด้านหน้าทิ่มอุดมการณ์ตัวเองแหกกระจายหมดครับ ทำให้ประเทศต่างๆที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตนะครับเริ่มไม่มั่นใจความแข็งแกร่งของพี่ใหญ่ละก็เลยแยกตัวไปขออยู่เดียวๆเดียวๆดีกว่าแต่ก็ให้สัญญานะว่าเขาจะอยู่เดี่ยวๆจริงๆไม่ได้ไปเข้าร่วมกับพวกตะวันตกแต่อย่างใดรัสเซียไม่ต้องห่วงเขาวางตัวเป็นกลางชั่วซึ่งสาเหตุที่เขาต้องพูดแบบนี้นะครับก็เพราะว่าประเทศเล็กๆน้อยๆที่แยกออกไปเนี่ยถ้าเรามองตามแผนที่นะก็จะเห็นว่ามันเป็นประเทศที่อยู่ติดพรมแดนกับยุโรปกับรัสเซียทั้งนั้นเลยที่หมายความว่าถ้าหากประเทศเหล่านี้ไปเข้าร่วมมือกับยุโรปแล้วก็ปราการทางธรรมชาติต่างๆของรัสเซียนะครับมันก็จะถูกขยี้ให้เล็กลงไงแต่ถ้าว่าในเมื่อประเทศต่างๆเขาสัญญาไว้แบบนี้กับรัสเซียแล้วนะครับพี่รัสเซียก็เอออหอหมกไปจะอยู่คนเดียวก็ไม่ว่ากันแต่อย่าไปเข้าร่วมกับพวกตะวันตกกันแล้วกัน ทว่าพอเวลาผ่านไปไม่นานครับไอ้พวกประเทศเล็กๆต่างๆที่แยกไปเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยข้าอยู่คนเดียวไม่น่าจะไหวแล้วเพราะเศรษฐกิจมันก็โตยากความมั่นคงของประเทศก็ไม่มีพวกเขาก็เลยเริ่มคิดว่าก็จะไปหาพี่ใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่พอมองกลับไปยังแก๊งรัสเซียนะครับก็แบบรัสเซียยุคนั้นมันกากมากเศรษฐกิจก็ป่นปี้ประชาชีก็แบบคุกข้าวแทบจะกินกับแกลบ แต่ถ้าว่ากลับกันครับพอหันไปมองทางด้านชาติประเทศตะวันตกเนี่ยก็แบบเฮ้ยทำไมประเทศเหล่านั้นมันกลับเจริญขึ้นฮูบวูบวูบวูบอย่างนี้ไอชาติเล็กๆทั้งหลายแหล่ที่เริ่มแตกแยกออกไปนะครับก็เริ่มจะแปลพักและเราไปอยู่กับพวกตะวันตกดีกว่าซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นชาติอย่างฮังการีโปแลนด์ลัตเวียลิทัวเนียต่างๆเนี่ยได้ค่อยๆโยกย้ายไปอยู่ใน อี ยู แล้วก็ นาโต อย่างชัดเจนครับซึ่งความแตกต่างระหว่าง อี ยู กับ นาโต นะครับก็คือ อี ยู เนี่ยมันจะเป็นประชาคมยุโรปที่เหมือนกับเขาช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจครับส่วน นาโต นะครับก็จะเป็นกลุ่มประเทศยุโรปที่เขาร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือการทางทหารนั่นเองเดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆคนจะงงว่ามันต่างกันยังไงนะเอาเป็นว่าพอประเทศต่างๆเขาได้เริ่มหันไปเข้ายุโรปเข้าไปเข้ายูโรบ้างไปเข้านาโต้บ้างนะครับพี่รัสเซียเนี่ยก็เริ่มใจไม่ดีแล้วสิครับเพราะอย่างที่บอกปราการธรรมชาติเนี่ยมันก็เริ่มร่อยหลอลงใช่ไหมแต่จะทำอะไรก็ไม่ได้เยอะครับเพราะว่าไอชาติต่างๆที่เขาแยกตัวไปตอนแรกอย่างพวกโปแลนด์เช็กอะไรพวกนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าตอนที่เขาอยู่ภายใต้โซเวียตนี้เนี่ยโซเวียตก็ทำเอาชาติเหล่านั้นเขาบอบช้ำเยอะเหลือเกินนอกจากนั้นเองไอชาติเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้มีเชื้อสายอะไรเกี่ยวพันกับทางรัสเซียมากหรอกครับมันก็เลยได้แยกตัวไปง่ายๆแต่ถ้าว่าปัญหามันจะมาอยู่ที่ชาติที่มันก้ำกึ่งอย่างยูเครนเนี่ยสิครับที่ถ้าหากเรามองตามแผนที่นะฮะ ยูเครนนี่เนี่ยมันก็จะเป็นชาติที่กั้นกันกับยุโรปกับรัสเซียอย่างชัดเจนครับ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ คนในชาติยูเครนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งแยกเป็นสองฝักฝ่ายฮะว่าจะอยู่กับรัสเซียดีหรือว่าอยู่กับตะวันตกดี ไม่ได้แน่นอนเหมือนกับพวกชาติที่มันแยกไปคบกับตะวันตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะไอ้ส่วนที่มันติดกับรัสเซียเนี่ยมันก็มีคนที่พูดภาษารัสเซียไง คือมันพูดกันราวๆเหมือนกับว่ามันเป็นแค่คนรัสเซียที่เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศยูเครนตอนนั้นนะครับ ซึ่งไอ้กลุ่มคนนี้เองก็เลยโปรรัสเซียไปเต็มที่เลย ส่วนไอ้ฝั่งที่มันอยู่ใกล้ๆยุโรปตะวันตกนะครับในวงเล็บส่วนใหญ่ของประเทศยูเครนนั่นแหละเขาก็แบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาข้าจะไปหาตะวันตก มันก็เลยเคยเป็นประเด็นของชาติยูเครนครั้งหนึ่งครับที่มันมีประธานาธิบดีของยูเครนผู้หนึ่งเนี่ยได้ถูกโดนเตะโด่งไปแล้วเนื่องด้วยเอเหตุทะเลาะวิวาทอันนี้แหละ เพราะว่าท่านประธานาธิบดีผู้นั้นนะครับตอนที่เขาได้ถูกเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยเขามาเอาใจประชาชีครับว่าเดี๋ยวถ้าเลือกเขาเป็นท่านประธานนะเขาจะเอายูเครนเนี่ยไปหายุโรปตะวันตก แต่พอถูกเลือกขึ้นมาเนี่ยฮีกลับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังพระบาทเลยครับคือหันอกหันใจเข้ารัสเซียตลอด พร้อมที่จะยกประเทศยูเครนให้รัสเซียเลย จนประชาชีนะครับก็แบบเฮ้ยเอาอย่างนี้ได้ไงเหรอไหนก่อนเลือกตั้งมาบอกอีกอย่าง แต่พอหลังเลือกตั้งมาจะทำอีกอย่างชังชาตินักใช่ไหมก็เตะประธานาธิบดีคนนั้นหนีลี้ภัยไปอยู่รัสเซียเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนประธานาธิบดีเป็นคนใหม่ที่มีชื่อว่าวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะฮะที่ก็แบบเอาใจประชาชียูเครนส่วนใหญ่เต็มที่ครับ คือแบบอยากจะไปร่วมตะวันตกได้ใช่ไหมเอางั้นตามข้ามาข้าจะไปเซ็นสัญญานาโต้เข้าร่วมกับความมั่นคงของยุโรปเลย ที่พอพูดแบบนี้จะไปเซ็นสัญญาปุ๊บก็ทำให้พ่อใหญ่ปูตินนะครับถึงกับหัวเสียเลยครับ เพราะนอกจากเรื่องดินแดนที่มันอยู่ใกล้กันกับความเป็นพี่น้องอะไรที่เขาได้กล่าวอ้างกันไปก่อนหน้านั้นนะครับ จริงๆ แล้วยูเครนมันก็ยังมีความลับต่างๆ อยู่อีกมากมายครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเลยก็คือเครื่องมือรบรุนแรงอันตรายส่วนใหญ่ที่มันได้อยู่ในยูเครนนั่นเอง ที่ถ้าเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยไปตกอยู่กับตะวันตกแล้วแล้วก็มันก็จะเหมือนกับรัสเซียมีอาวุธมาจ่อใกล้คอหน้าบ้านเลยครับปอลอรัสเซียเขาคงจะเคยกลัวเหมือนกับเหตุการณ์ที่เขาเคยไปทำกับอเมริกาเมื่อสมัยก่อนนู่นละมั้งฮะ ที่แต่ก่อนนี้เนี่ยโซเวียตนะครับเคยไปติดตั้งจรวดระเบิดอะไรไว้แถวแถวคิวบาที่มันอยู่ตรงตอนใต้อเมริกานะครับ ทำให้ตอนนั้นอเมริกันชนนะครับเหมือนจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยครับเพราะว่ามีจรวด missile อะไรเนี่ยมาอยู่ข้างๆตัวเองเพียบเลยรัสเซียก็คงจะเห็นเดจาวูแบบนี้คิดว่ามันจะเกิดกับตัวเองนิดๆเหมือนกันแหละ ซึ่งไออาวุธลับร้ายแรงทั้งหลายแหล่ที่รัสเซียได้กลัวเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นเลย ของตัวเองล้วนๆ ด้วยความที่สมัยก่อนที่ยูเครนเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะครับ โซเวียตเองเนี่ยก็นำเอาอาวุธเคมีเทคโนโลยีทางทหารต่างๆ มาติดไว้อยู่มากมายในดินแดนแห่งนี้ฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในดินแดนของไครเมียนะครับที่เคยเป็นข่าวกันมาเมื่อเกือบ สิบ กว่าปีที่แล้วนู่นนะฮะซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินมาแต่ก็คงจะลืมๆกันไปหมดแล้วแหละไม่รู้ว่าไอ้ไครเมียนี่มันสำคัญอะไรแล้วมันอยู่ตรงไหนจริงๆตอนนั้นแอดนึกว่าไอ้ดินแดนไครเมียนี่มันอยู่ติดกับกรีซด้วยนะคือชื่อมันแบบเหมือนกับอาหารกรีกดี แต่นี่แอดจะคิดแต่เรื่องกินอย่างเดียวไม่ได้นะ เอาเป็นว่าถ้าใครดูตรงแผนที่ล่างๆของรัสเซียนะครับไครเมียนี่เนี่ยมันก็จะอยู่ติดกับทะเลดำเลยครับ คือมันเหมือนจะเป็นติ่งเนื้ออันหนึ่งที่ได้งอกออกมาตรงตีนปลายรัสเซียนั่นแหละ นั่นแหละครับไครเมียครับซึ่งเป็นดินแดนที่รัสเซียนี้เนี่ยได้เคยมอบให้กับยูเครนมาก่อนในสมัยที่ยังดีๆกันอยู่ในวงเล็บแล้วก็ไม่คิดว่าจะหักหลังกันได้นะครับซึ่งความสำคัญของดินแดนนี้เนี่ยก็คือมันเคยมีฐานทัพเรือแล้วก็อุปกรณ์ทางทหารของรัสเซียอยู่เพียบเลยครับ แต่พอยูเครนเริ่มจะเอาใจออกห่างจากรัสเซียรัสเซียก็แบบอ้าวงั้นเทคโนโลยีที่เราเคยมีในตอนนั้นมันก็จะเป็นของตะวันตกไปหมดนะสิพวกตะวันตกมันก็จะรู้ความลับของเราไปหมดงั้นเลยบวกกับว่าไอ้ติ่งไครเมียก้อนนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับทางออกสู่ทะเลดำของรัสเซียด้วยที่ถ้ามันตกไปเป็นของตะวันตกแล้วแล้วก็เท่ากับว่ารัสเซียนี่โดนปิดปากอ่าวเลยนะเนี่ยในตอนนั้นนะครับรัสเซียก็เลยจัดการเข้ายึดครองดินแดนไครเมียกลับมาเป็นของรัสเซียแบบงงๆเลยซึ่งที่ต้องบอกว่างงๆก็คือวิธีการที่รัสเซียเขาเข้าไปยึดนะครับเขาก็จะไม่ได้บุกแบบเป็นทหารรัสเซียเข้าไปโทงๆนะแต่ว่ากันว่าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีทหารกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาใส่เสื้อไม่ได้มีสังกัดฮะบุกเข้าไปยังไครเมียไปทำการยึดที่ทำการอะไรเขาเสร็จสรรพเลยแล้วก็ประกาศว่าไครเมียเนี่ยอยากจะตั้งตนขึ้นมาเป็นประเทศประเทศหนึ่งละแล้วก็มาเข้าร่วมกับฝ่ายรัสเซียซะเลยที่เมื่อประกาศแบบนี้ปุ๊บนะครับพ่อใหญ่ปูตินก็แบบโอเคสิไครเมียอยากจะแยกกับยูเครนแล้วก็ตั้งตนเป็นรัฐอิสระเพื่อจะมาฝักใฝ่ทางรัสเซียใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวรัสเซียแต่งตั้งให้เขาเป็นประเทศเองมันก็เลยกลายเป็นประเทศแบบนั้นตั้งแต่งงๆซะงั้นฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยยูเครนแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับเขาก็แบบงงเต็กสิอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอก็หันไปด่าบอกรัสเซียครับว่าเฮ้ยนี่มันต้องเป็นแผนการของเองแน่ๆแต่รัสเซียนะครับก็แบบจะบ้าแล้วจะเป็นแผนการของข้าได้ยังไงพวกทหารพวกนั้นมันใส่เสื้ออะไรกันเราสังกัดไหนก็ไม่รู้มาหาว่าเป็นคนรัสเซียแบบนี้มันซี้ซั้วตาเกินไปนี่อีกฝ่ายนึงก็บอกอ้าวก็ข้าเห็นว่าพวกทหารพวกนั้นมันพูดเป็นภาษารัสเซียนี่รัสเซียก็แบบเฮ้ยอย่าพูดเพ้อเจ้อพูดภาษารัสเซียก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนรัสเซียนะนี่ดูสิพวกยูเครนทั้งหลายแหล่มันก็พูดภาษารัสเซียได้ไม่ใช่เหรอมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้พวกทหารที่เข้าไปยึดไครเมียนี้เนี่ยมันคือพวกของยูเครนที่ฝักใฝ่รัสเซียเองก็ปัญหาเขาทะเลาะกันในประเทศจะไปยุ่งอะไรกับเขาใช่ไหมเอาเป็นว่าด้วยเหตุนี้นะครับไครเมียก็เลยได้กลับไปอยู่ฝั่งฟากของรัสเซียอีกครั้งครับและทุกคนก็เหมือนกับจะลืมลืมเรื่องนี้ไปทว่ามันก็ยังได้ตึงๆระอุอยู่เรื่อยมานะครับจนกระทั่งในครั้งต่อมานี่แหละ ที่ทางยูเครนนะครับกำลังจะดำเนินนโยบายเอาชาติยูเครนเข้าร่วมนาโต้ครับซึ่งรัสเซียก็แบบเฮ้ยยูเครนอย่าไปเข้านาโต้นะไม่งั้นรัสเซียบุกแน่แต่ยูเครนก็แบบแล้วเองเป็นใครเองเป็นพ่อข้าเหรอจะมาห้ามข้าได้ยังไง รัสเซียเมื่อห้ามยูเครนไม่ได้นะครับเขาก็เลยได้ตรงดิ่งไปทางนาโต้ที่เป็นของตะวันตกตรงๆเลยบอกว่าเฮ้ยอย่ารับมันเข้านาโต้นะเพราะถ้ารับเข้าเนี่ยเองจะมีปัญหาแน่แต่นาโต้นะครับก็แบบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยูเครนเขาก็เป็นประเทศของเขาไม่ใช่เหรอสิทธิการเลือกการตัดสินใจมันก็เป็นของประเทศเขารัสเซียมาเกี่ยวอะไรด้วยจะห้ามเราไม่ได้ยังไงเราเป็นประชาธิปไตย นั่นแหละครับพ่อใหญ่ปูตินก็เลยส่งกองทัพเข้าไปเดินด้อมๆอยู่รอบๆประเทศยูเครนเลยเพื่อเป็นการขู่ขวัญอะไรแบบนี้นะครับที่ตอนแรกเนี่ยประชาชีทางตะวันตกเขาก็แบบเฮ้ยเฮ้ยรัสเซียจะมาก่อสงครามหรือไงแต่ว่ารัสเซียนะครับก็แบบจะบ้าแล้วเขาก็แค่เอาทหารมาเดินเล่นกันตรงนี้เนี่ยแหละมันประเทศข้าครับผิดตรงไหนล่ะแค่เดินใกล้ๆขอบขอบพอนั่นเองแต่ก็ได้ตบท้ายงามๆด้วยว่าถ้าอยากจะให้ทหารรัสเซียออกไปนะก็เอาให้ยูเครนเนี่ยแยกกับนาโต้ออกซะก่อนสิถ้าว่าเหตุการณ์ต่อมามันก็เป็นแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับยูเครนก็ไม่ยอมดื้อดึงอยากจะเข้าร่วมนาโต้ครับ ดังนั้นเองในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับรัสเซียก็เลยเข้าการบวกทางยูเครนเลยโดยเบื้องหลังในการบุกครั้งนี้นะครับเขาก็ได้มีการตีความกันแล้วว่ารัสเซียนี้เนี่ย ได้มีการมาสืบเสาะคำนวณหาแล้วว่าเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดครับเพราะว่าเศรษฐกิจจากทางตะวันตกเนี่ยมันยังไม่ฟื้นเลยเนื่องจากว่าโดนโควิดบวกกระจายนะครับจนรัสเซียคิดว่าชาติพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่มีเวลามาหันมาสนใจอะไรกันทางทหารอย่างเต็มที่หรอกบวกกับว่าประเทศทางยุโรปในตอนนี้นะครับมันก็มีปัญหาเรื่องพลังงานค่าแก๊สอะไรแพงอยู่ซึ่งชาติเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะนำพลังงานเข้าจากรัสเซียเนี่ยแหละรัสเซียก็เลยเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแต้มต่อไม่บุกตอนนี้แล้วจะบุกตอนไหนแล้วใช่ไหมซึ่งผลก็คือณตอนนี้ในระหว่างที่แอดกำลังทำคลิปอยู่นะครับชาติตะวันตกทุกชาติก็แบบยึกยักยึกยือไม่กล้าจะทำอะไรไม่กล้าจะส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนไงเพราะหนึ่งยูเครนเองก็ยังไม่ใช่นาโต้ใช่ไหมก็เลยไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องเข้าไปช่วยเขาและสองก็คือเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆที่เขาไม่อยากจะทำให้เศรษฐกิจตัวเองบอบช้ำแล้วก็ค่าพลังงานสูงไปอย่างที่กล่าวมานะครับสิ่งเดียวที่ทางชาติยุโรปน่าจะทำได้ตอนนี้ก็คือการขู่ฟ่อฟ่อครับว่าจะ sanction อย่างงุ้นว่าจะคว่ำบาตรอย่างนี้อย่างเช่นการขู่ว่าจะทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียได้ตกต่ำลงนะครับเช่นการไประงับระบบ สวิฟต์ ของธนาคารรัสเซียเนี่ยทำให้ประเทศรัสเซียนะครับไม่สามารถทำการโอนเงินหรือค้าขายกับต่างประเทศได้ครับซึ่งไอ้ สวิฟต์ ที่ว่านี่นะครับหลายๆคนคงจะสงสัยว่ามันคืออะไรคือมันจะเป็นเหมือนกับระบบหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นจะต้องใช้เวลาโอนเงินข้ามประเทศครับ เป็นเหมือนกับตัวตรวจสอบความปลอดภัยกว่าว่างั้นเถอะก็คือจะเอาเงินไปกองกองตรงนั้นแล้วก็ให้เขาตรวจสอบความปลอดภัยที่มาที่ไปยังไงก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆปล่อยให้มันผ่านไปสู่อีกประเทศหนึ่งแล้วก็จะเป็นระบบที่ธนาคารส่วนใหญ่ของโลกนะครับเขาได้ตกลงแล้วก็ใช้กันแต่ถ้าว่าไอ้เฮดหลักที่ทำการควบคุมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครอื่นครับฝั่งตะวันตกนั่นเองดังนั้นนะครับระบบ สวิฟต์ นี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเครื่องต่อรองที่หลายๆครั้งเวลาชาติตะวันตกเขาจะคว่ำบาตรชาติใดเนี่ยเขาก็จะอ้างเรื่องการใช้ สวิฟต์ พวกนี้แหละครับตัดไม่ให้ชนชาติอื่นๆเขาได้ใช้กัน แต่ถ้าว่าวิธีนี้มันก็คงใช้กันบ่อยเกินละมั้งครับรัสเซียก็เหมือนกับจะเตรียมการแก้เกมเอาไว้แล้วโดยมีการคาดการณ์ว่ารัสเซียนะครับก็จะไปหันใช้เงินคริปโตเคอเรนซีหรือพวกบิตคอยน์อะไรแทนที่มันจะสามารถส่งเงินข้ามประเทศได้โดยไม่ต้องผ่านระบบ สวิฟต์ อะไรอย่างนี้เลยนะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยก็เอาจริงๆพ่อใหญ่ปูตินแกก็คงลองจำลองสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเอาไว้แล้วแหละ ด้วยความที่ว่าช่วงหลังๆนี้นะครับพวกชาติตะวันตกนี้เนี่ยเขาชอบไปควบคุมอะไรเยอะแยะชอบไปแทรกแซงชาตินู้นกดดันชาตินี้จนแน่นอนครับรัสเซียเนี่ยก็เลยต้องเตรียมการต่างๆเอาไว้รับมือแน่นอนเลยซึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราน่าจะเห็นได้ชัดว่าโดนชาติตะวันตกรังแกบ่อยๆมากในช่วงนี้นะครับก็คือพี่จีนฮะที่ตอนนี้เนี่ยก็ทำทีตีสีหน้าสงบแต่ว่าทั่วโลกเขาก็คาดการณ์ว่าอาจจะไปเข้าร่วมกับรัสเซียแอบสนับสนุนอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามรัสเซียยูเครนขึ้นมานี่ไม่นานนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าท่านประธานปูตินเนี่ยแกได้บินไปถึงเมืองจีนฮะไปหาประธานสีเพื่อพูดคุยอะไรกันบางอย่างจนหลายๆคนเนี่ยมองว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเตรียมการอะไรกันไว้แล้วเรียบร้อยหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ชาติตะวันตกได้ออกมา sanction รัสเซียอะไรกันแบบนี้นะครับพี่จีนก็ออกมาบอกกับรัสเซียเลยว่าเออไม่เป็นไรนะถ้าหากขายของให้กับตะวันตกอะไรก็ไม่ได้มาขายของให้จีนมาเดี๋ยวจักรพรรดิสีจะรับซื้อไว้เองครับอย่างเช่นพวกข้าวสาลีจำนวนมากมายฮะที่รัสเซียเนี่ยเขาได้ส่งออกไปเยอะแยะเลยที่ถ้าเดี๋ยวตะวันตกไม่รับเนี่ยพี่จีนจะรับไว้เองครับซึ่งถ้าหากจีนรับไว้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายเลยนะเพราะว่าจีนในตอนนี้นะครับเขาก็ประสบกับปัญหาราคาอาหารแพงอยู่ครับส่วนถ้ารับไปรัสเซียก็จะมีคนซื้อของใช่ไหมนอกจากนั้นเองนะครับมันก็มีคนออกมาคาดการณ์ว่าจีนนี้เนี่ยอาจจะมีแผนการดักๆซ่อนอยู่ก็ได้คือเขาเล็งแล้วฮะว่าถ้าหากรัสเซียเข้าฮุบยูเครนได้เมื่อไหร่แล้วก็จีนจะเข้าฮุบไต้หวันนะเพราะว่าจีนก็อยากได้ไต้หวันมาใจจะขาดครับ ซึ่งไต้หวันเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เกาะเล็กๆที่อยู่ข้างๆจีนนะแต่มันก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเสี้ยนตำตีนจีนได้ตลอดเวลาเลยเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับคนไต้หวันก็มักจะบอกว่าโอ้ยเขาไม่ใช่คนจีนเขาไม่อยากเข้าอยู่กับประเทศจีนอะไรแบบนี้แต่ประเทศจีนก็จะใช้นโยบายแบบรัสเซียกับยูเครนเนี่ยแหละครับก็คือโอ้ไต้หวันจ๋าเองเป็นน้องของข้านะเองกลับมาเป็นของพวกเราเถอะเราเป็นชนชาติเดียวกันอะไรกันแบบนี้แต่เบื้องหลังเบื้องลึกก็คือถ้าหากเรามองตามแผนที่แล้วนะครับไต้หวันเนี่ยมันจะเหมือนไปอุดทางออกทะเลของประเทศจีนนะครับที่เขาอยากจะออกไปทางทะเลที่มันพุ่งไปสู่อเมริกานะมันก็ทำไม่ได้แต่ที่เห็นว่าเรือจีนทุกวันนี้เนี่ยสามารถแล่นผ่านไปผ่านมาได้ก็เพราะมันเหมือนมีข้อตกลงอะไรกันเป็นการอนุโลมไม่ใช้หน้าน้ำอะไรได้แบบนี้นั่นแหละครับแต่ถ้าหากว่าจีนได้ไต้หวันมาเป็นของตัวเองแล้วก็ตรงนี้ก็จะสบายหายห่วงไปครับ คนเขาก็เลยคาดว่าจีนนี่เนี่ยได้ลองเล็งมองอยู่ว่าถ้าหากรัสเซียยึดยูเครนได้นะครับมันจะเป็นการแสดงว่าชาติตะวันตกนี้เนี่ยมันไม่มีอำนาจมันไม่มีน้ำยามันแค่ขู่ดูสิไอ้ยูเครนที่มันอยู่ใกล้ๆยุโรปเนี่ยไอ้พวกตะวันตกมันยังช่วยอะไรไม่ได้เลยและจะมาเอาอะไรกับชาติไต้หวันที่มันเป็นติ่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ไม่มีชาติยุโรปอะไรมาอยู่ใกล้ๆเลยล่ะคือถึงแม้ว่าแถบนี้เนี่ยมันจะมีเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะโปรอเมริกาอยู่นิดนึงนะแต่ว่าเราก็ยังมีพี่คิมอยู่ที่เป็นพวกเรานะอย่าลืมสิพี่คิมก็มีนิวเคลียร์เยอะนั่นแหละครับคนเขาก็เลยกลัวกันตรงจุดนี้แล้วก็พยายามดูจีนที่กำลังสงวนท่าทีอยู่เอาเป็นว่าเรากลับมาที่รัสเซียกันต่อดีกว่า ซึ่งมันจะมีคำหนึ่งนะครับที่ท่านประธานปูตินเคยกล่าวเอาไว้แล้วก็ทำให้ทั่วโลกนี้เนี่ยถึงกับกล้ามเนื้อดากขมิบเลยครับคือท่านปูตินได้บอกเอาไว้ว่าถ้าหากประเทศไหนได้มีการมาทำรบกวนเหตุการณ์รัสเซียยูเครนครั้งนี้แล้วก็ทั่วโลกจะต้องเจอกับผลพวงที่ประชาชีบนโลกไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน ซึ่งไอ้ผลพวงที่ว่านี่มันจะเป็นอะไรจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นแค่การเบ่งกล้ามโชว์ของท่านประธานปูตินหรือว่ารัสเซียอาจจะมีไพ่ตายอะไรที่ร้ายแรงกันซ่อนอยู่มันก็น่าคิดนะครับ เพราะท่านประธานปูตินเอาจริงๆนี่แกก็น่านิ่งเดาอารมณ์ได้ยากเสียเหลือเกินจนหลายๆคนทั่วโลกนะครับเขาก็คาดการไปถึงการจะเกิดขึ้นของสงครามโลกครั้งที่สามเลยหรือเปล่า เพราะมันจะมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกับก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองมากนะครับอย่างเช่นในตอนนั้นเองในทั่วโลกก็เพิ่งเจ็บตัวมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนอ่วมใช่ไหมก็เลยคิดว่าโอ๊ยสงครามโลกครั้งที่สองคงจะไม่เกิดขึ้นหรอกทั่วโลกเขาคงไม่อยากจะมีใครมาก่อสงครามขึ้นแล้วและแล้วเฮียหนวดฮิตเลอร์ก็ก้าวเข้ามาครับหลังจากนั้นก็ตุ้มสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้อุบัติขึ้นหลังจากที่ครั้งแรกได้จบไปเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าหากไม่มีสงครามใหญ่ๆขึ้นได้แต่ว่าชาติตะวันตกปล่อยให้รัสเซียเขายึดยูเครนอะไรไปได้นะครับโลกของเราเนี่ยก็อาจจะถูกแบ่งเป็นสองขั้วอำนาจอย่างชัดเจนเหมือนกับตอนที่มีสงครามเย็นนะครับแต่ลึกๆแล้วเราก็หวังว่ามันคงจะไม่ต้องเกิดสงครามอะไรเลยขึ้นมานะจะดีกว่าเนอะขอให้เขาได้เจรจากันอย่างสงบสุขตกลงกันดีเถอะทุกวันนี้แค่เจอพิษโควิดนี่ก็ลำบากลำบนจงไม่ต้องจะทำอะไรกันแล้วแต่เอาเป็นว่าถ้าหากใครอยากรู้เรื่องราวความลับอื่นๆของท่านประธานปูตินนะครับก็สามารถคลิกไปได้ที่ลิงก์ที่แอปแปะไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย